ยักษ์มาก
คะน้ายักษ์
ยักษ์มาก
แต่อันนี้เราปลูกใช่ไหมคะ
ปลูกค่ะปลูก อันนี้อันนี้ลูกสาว
เนาะตรงตรงนู้นเขาขึ้นเอง แต่อันนี้เราปลูกเขา
ที่เขาที่เขาแบบว่าใหญ่มากอ่ะเพราะว่าเขามีเนื้อที่เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เกิดหมด เห็นไหมคะ
ค่ะ
เนื้อที่เขาเยอะ แล้วทีนี้เขาก็เลย
สมบูรณ์จริง
อ่าสมบูรณ์
ๆ
สมบูรณ์มากนะคะ
ปลูกเยอะเลยอะค่ะ จนถึงนู่นเลย
ค่ะปลูกไปสุดนู่นนะคะแต่ทีนี้บาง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 ที่เราก็เราก็เจ็บ แต่ทิพย์คิดว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์ อันนี้จนแตกนะคุณ โหยแตกมากเลยดูดิ
<chuckles>
<laughs> แตก
เอเลยอะ หนัก
แตก เอ้ย ตายตายตาย คือเขาอ้วนมากอะค่ะ
ตัดได้หรือยังคะ?
อันนี้ทิพย์ไม่ตัด เพราะว่า เอ่อ ว่าจะเอาไว้ตำทำพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ตัด ตรงนู้นก็มีเยอะอยู่ที่ไม่ตัดที่แบบลำต้นใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ
ว่าเผื่อว่าเขาจะได้แบบพันธุ์แบบสมบูรณ์ค่ะ ก็เลยก็เลยว่าจะไม่ตัดนะคะ เพราะว่าข้างในอ่ะมีมีที่ตัดอะเยอะแล้ว
โอ้โฮ ทั้งอวบทั้งใหญ่
อืม
น่าภูมิใจนะ
ค่ะ <laughs>
คะน้าสวนนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ นี่ใหญ่ อันนี้ใหญ่จนแบบจนแบบอ่าแตกเลยค่ะ ใหญ่มาก ดูนะคะ ดูนะคะ ไม่ไม่อันนี้นะ ดู กอดไม่กอดไม่มุ่มทราบว่าใบเขาเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวสักครู่เพราะว่า
คะน้าจ้ะคะน้า
อันนี้คือคะน้านะคะ
เห็ดหอมเนาะ
ก็ มีต้นค่ะ มีต้นใหญ่มั่งมีอะไรมั่งแต่ว่าไม่ทราบว่าใบเขาเป็นเหมือนเป็นอะไร แต่เวลาเราตัดเราก็ต้องเอาออกให้หมด
เยอะเลยอะค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ก็ตัดได้ใช่ไหมคะ?
ตัดได้ได้แล้วค่ะ ตัดได้แล้ว ลูกค้าเขาสั่งแล้ว
สวยเลย
ค่ะ เอามาเอามาเอามาปลูก คือเราลื้อเราลื้อตัวหนึ่งออกแล้วก็เอาเมล็ดมาหว่านต่อเลยค่ะ เนี่ย แต่ก่อนนี้จะเป็น เป็นผักนี้ ผักผักกาดหื่นเนี่ยค่ะ แล้วก็พอเอาผักกาดหื่นออก แล้วก็เอาเมล็ดมาโรย มาโรยค่ะเอาเมล็ดคะน้ามาโรยนะคะ แล้วก็ไม่กี่อาทิตย์หนึ่งนะคุณ มันมันมันไปไวมากเลย แล้วก็เนี่ย แล้วก็ช่วงนี้คะน้าจะดูแลยากมาก เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นพวกแมลงผีเสื้อนะ แล้วก็เป็นเป็นพวกหนอน หนอนมาไชใบอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเขาจะไม่โตขนาดนี้แต่ว่า ไอ้ไม่ จริงๆแล้วเขาจะต้องโตกว่านี้ แต่ว่ามันอากาศร้อนสำหรับคะน้ามันก็เลยไปไวมากนะคะ เห็นไหมก็มีต้นอ้วนมั่ง
ก็ใหญ่นะคะ น่ากินมากเลย
นะคะ
โอ้โฮ ก้าน
ก้านใหญ่
อวบอวบ
ถ้า คนสำหรับคนที่ชอบกินก้าน สำหรับคนที่ชอบกินใบก็มันมันก็ใหญ่ไป อืม นะคะ ต้นถ้าถ้าเราอยากจะเห็นว่ามันจะอ้วนนะมันจะต้นเตี้ย ต้นเตี้ยแล้วก็เขาจะอ้วน ถ้ายาวขึ้นมาเนี่ยเขาจะแบบ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เห็นไหมคะ ต้นเขาจะเตี้ยกว่า เพื่อน
เขาอ้วนจนแบบเป็นปล้องเลยอะ
ค่ะเนี่ยพอคือพอดีเขาเป็นพอดีที่จะตัด เพราะว่าเห็นไหมคะเพราะว่ามันเป็นกำลังจะออกดอกอาทิตย์นี้แหละตัดออกเยอะ โอ้โห ต้นนี้ยิ่งใหญ่ ทางนี้ก็มีค่ะ
ใบน่ากินมากเลย
ใบแล้วกรอบมากนะคุณเพียงแต่ว่า มันเป็นคิดว่าเป็นแมลงมาอันนี้มัน แมลงมาชัยในใบ มันก็เลยเป็นกระดัง นะคะตรงนี้ก็ยังมี ตรงนี้เหลือไม่เยอะ นี้จะไม่อวบแต่เขาก็ยังอวบอยู่
ดีกว่าลงดินไหมคะ?
ก็ อย่างลงดินถ้าเราลงลงห่างๆลงดินจะดีกว่านะที่ว่านะ ถ้าเราปลูกในเนี้ย <coughs> ถ้าร้อนมาจริงๆนะคะมันจะ มันจะต้องมันมันน้ำไม่พอ คือน้ำไม่พอเราก็ต้องมาลดลดอ่าด้วยอ่ามืออีก เอาสายยางมานั่งยืนลดอีก ค่ะ อันนี้ก็โตเกินไปก็ต้องตัดออกนะ
งามทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ไอ ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่ค่อยงามแล้วนะคะเพราะว่าแก่ไปแล้วเนี่ย แก่ไปแล้ว ที่จริงแล้วนะโอ้ยถ้าคุณมาช่วงนู้นอ่ะ
แรก ๆ ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะจะงามมาก ค่ะ อันนี้เป็น อ่า ขึ้นช่ายไทยเนาะขึ้นช่ายไทย หอมมากค่ะ ใส่ยำโอ้ พูดมาแล้วก็ กินทิพย์ไปก่อน <laughs> ฝันทิพย์กินทิพย์ <laughs> ตลอด <laughs> ถ้าจะกินจริงๆก็คือกินของดิบไปเลย <laughs> สดไปเลย ไม่ต้องฝัน
ที่มันขึ้นใหม่ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเนี่ยแขนงไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะคุณ
โอ้โฮ น่ากินเสียด้วย
ค่ะ บางคนก็จะชอบแบบนี้บางคนก็จะชอบดูสิต้นเดียวนะคุณนี่ต้นเดียวนะ ต้นเดียวนะแล้วก็แขนงไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วตัดออกไป แล้วก็เขาก็ขึ้นมาใหม่อยู่ตลอดเนี่ยเห็นไหม
น่ากินอร่อยด้วยอ่อน
ค่ะ
ๆ
ยิ่งแขนงยิ่งเนาะไม่ต้องไปอะไรมามากมาย อันนี้เป็นแขนง ค่ะ แขนงทั้งนั้นเลยแล้วอันนู้นก็จะตัดทิ้ง จะเอาออกแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ ที่เป็นดอก ทีแรกว่าจะเก็บไว้ ทำพันธุ์ แต่ทีนี้ ทีนี้มันมันถ้าถ้าร้อนมาจริงๆอ่ะเราดูแลไม่ไหว ก็เลยเอาแต่ข้างนอกไว้ทำพันธุ์ ค่ะ